วันนี้เรามาดูวิกฤตการณ์ overfishing หรือการจับปลาเกินขนาด ซึ่งมันเป็นความจริงที่น่ากังวลอย่างยิ่ง เมื่อทรัพยากรอาหารในทะเลใกล้หมดไปจากมหาสมุทร ถือเป็นปัญหาสำคัญที่น่ากังวลที่สุดเรื่องหนึ่งในยุคปัจจุบัน นี่ไม่ใช่แค่การคาดเดา แต่เป็นข้อมูลที่มีวิทยาศาสตร์มารองรับ ว่าพวกเรากำลังเดินหน้าไปสู่วิกฤตการณ์ในนี้จริงๆ ถ้าหากว่าการทำประมงเชิงอุตสาหกรรมของหลายประเทศทั่วโลกยังคงเติบโตต่อไปในอัตรา ณ ปัจจุบันนี้ โดยไม่มีการควบคุมหรือเปลี่ยนแปลง ระบบนิเวศทางทะเลอาจล่มสลายลงภายในช่วงชีวิตของพวกเราก็เป็นได้ เรามาดูปัจจัยสำคัญๆ เพื่อเห็นภาพวิกฤตการณ์ overfishing ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ประการแรก ทำไมทรัพยากรอาหารในมหาสมุทร อย่างเช่นพวกสาหร่ายทะเล กุ้ง หอย ปู ปลา ซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนและแร่ธาตุสำคัญถึงกำลังจะหมดลง สาเหตุหลักๆ ไม่ใช่เพราะจำนวนปลาลดน้อยลงตามธรรมชาติ แต่เป็นเพราะพวกเรานั้นจับปลาเก่งเกินไป ซึ่งมันก็แน่อยู่แล้ว เพราะทางเทคโนโลยีของมนุษย์ อาทิเช่น เรือประมงในระดับอุตสาหกรรม ก็มีการนำเอาระบบเรดาร์ โซนาร์ รวมถึงระบบ GPS มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจหาฝูงปลา ทำให้ปลาพวกนี้ไม่อาจที่จะซ่อนตัวให้พ้นจากเงื้อมือเรือประมงทันสมัยพวกนี้ได้